สวัสดีครับ มื้อนี้มาขยายแหนแดง แหนแดงมันติดฝั่งนะครับ นี่เป็นฝั่งน้ำ คลองน้ำที่ขุดไว้ เอาดินขึ้นมาเฮ็ดคูปลูกไผ่ บาดเอาแหนแดงมาใส่ มันมาติดพื้นนะครับ นี่ ติดพื้น ก็เลยสิเอาขยายเอาลงใส่น้ำ ให้เพิ่นได้แผ่ไปอีก ติดพื้นนี่ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพิ่นก็สิแผ่ไปเรื่อยนี่ เอาก็มาหยุมหยุมออกแล้วก็เอาลงน้ำ อันใดที่จมลงไปเดี๋ยวก็ไอ้ดินอันนี้ก็เพิ่นก็สิผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมานะครับเนาะ นี่สิผุดขึ้นมาเรื่อย ผุดขึ้นมาเรื่อย <coughs> หยุมหยุมหว่านลงเลยครับ หว่านลงเดี๋ยวเพิ่นก็สิขยายไปอีก นี่แหนแดง เอาก็หยุมเอา หยุมเอา หว่านลงน้ำ ให้เพิ่นได้แผ่ไปเรื่อย แผ่ไปปลาก็สิได้กิน คันเอาลงน้ำ นี่ หว่านลงไปนี่ปุ๊บ ก็สิขยายออกไป ตัวที่ขยายไปใหม่ก็สิเขียวขึ้น อันนี้ขึ้น เดี๋ยวบาดนี้ปลาก็สิได้กิน เพราะว่าปลาขึ้นมาแผ่อยู่นี่หลายแล้ว นี่แหละครับ เพิ่นขึ้นมาค้างอยู่หลายเนาะ ขึ้นมาค้างอยู่นำตะฝั่งนะครับ ตะฝั่งก็ดี มันก็สิมีตลอด คันมันทั้งในน้ำมันเบิดยามใด เฮาก็มาเอาหยุมลงใส่น้ำ หยุมลงใส่น้ำ ให้ปลาก็สิได้กินไปเรื่อย เช้ามื้อแลงเฮาก็มาหยุม กะว่ามันสิเบิดในน้ำแล้ว เฮาก็มาหยุมลง เพราะว่าอยู่ทั้งโคกนี่เพิ่นแผ่อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือแหนแดงครับ เอามาปล่อยไว้เด้อ เป็นประโยชน์อยู่ครับ